นายกรัฐมนตรีขอให้คนไทยในอิสราเอลเดินทางกลับประเทศไทยโดยเร็วที่สุดหลังสถานการณ์สู้รบอาจรุนแรงยิ่งขึ้นพร้อมสั่งหางานรองรับแรงงานที่จะเดินทางกลับมาโดยเร็ว
นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ห่วงใยต่อสถานการณ์ที่กองทัพอิสราเอลได้ขยายปฏิบัติการทางทหารภาคพื้นดิน ในบริเวณฉนวนกาซาอย่างเข้มข้นขึ้น ซึ่งน่าจะส่งผลให้สถานการณ์สู้รบรุนแรงยิ่งขึ้น และเป็นอันตรายต่อชีวิต และความปลอดภัยของคนไทยในอิสราเอล รวมถึงเป็นไปได้ว่าการสู้รบจะขยายพื้นที่ ซึ่งอาจจะส่งผลต่อการเดินทางภายในประเทศ และกระทบต่อการอพยพ รัฐบาลจึงมีความห่วงใยพี่น้องคนไทยในอิสราเอลเป็นอย่างยิ่ง และขอเรียกร้องให้เดินทางกลับไทยโดยเร็วที่สุด และขอให้ญาติพี่น้องที่อยู่ในไทย ช่วยแจ้งให้พี่น้องแรงงานไทยที่ยังอยู่ในอิสราเอล เปลี่ยนใจกลับมาโดยเร็วที่สุด ซึ่งรัฐบาลให้ความสำคัญสูงสุด ได้ประสานการทำงานไปยังทุกหน่วยงาน เพื่อให้ดูแลความปลอดภัยแรงงานไทย ให้ความยุติธรรมกับแรงงานไทยในต่างแดน พร้อมกันนี้ได้สั่งการให้กระทรวงที่เกี่ยวข้อง ให้ดูแลแรงงานไทยที่ตัดสินใจเดินทางกลับ ให้มีรายได้ มีงานทำ นันนภัสแสนตุ้ม รายงาน